แกลบใหม่นะฮะทำให้พืชเหลืองต้นพืชไม่โตพืชอ่าแคระแกร็นอะไรพวกนี้นะฮะฮิวมัสนะครับที่เป็นก้อนอยู่จับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับถ้ากลัวว่าน้ำมันจะขังมันจะน้ำเกินครับยังมีจุลินทรีย์อยู่เป็นล้านๆตัว เยี่ยมนะครับ สร้าง ก็ไป ลงครัว แบบวิธีที่ผมใช้อยู่ บางระเบียง สวัสดีครับที่นี่เดินวนฟาร์มเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาให้สาระดีๆในด้านการทำเกษตรนะฮะ อ่าวันนี้มาในเรื่องของการหมักแกลบนะครับ <coughs> นี่ฮะ แกลบใหม่นะฮะ แกลบใหม่ทุกตัวนะครับต้องทำการหมักก่อนไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของการดึงธาตุไนโตรเจนไปใช้ทำให้พืชเหลืองต้นพืชไม่โตพืชอ่าแคระแกร็นอะไรพวกนี้นะฮะ ผมวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเพราะว่ามีหลายท่านที่ยังไม่รู้อาจจะยังไม่รู้และก็รู้แล้วก็มีนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะผมจะมาบอกวิธีการหมัก หมักยังไงใช้อะไรบ้างนะครับผมในการหมักของผมเนี่ยจะหมักแบบอินทรีย์นะครับหมักแบบปลอดสารพิษก็คือใช้พวกน้ำหมักใช้พวกวัตถุอินทรีย์อื่นๆเข้ามาร่วมนะครับเพื่อให้การย่อยสลายของแกลบเนี่ย ดีขึ้นนะครับและเร็วขึ้นในการนำไปใช้นะครับวันนี้ก็มาแนะนำให้ทุกท่านเลย วิธีการหมักเพราะว่าแล้วก็จะแนะนำวิธีการนำไปใช้ด้วยนะครับว่าใช้ยังไงให้ถูกต้องไม่ให้พืชมันเหลืองอย่างของผมเองเนี่ยปลูกผักสลัดเนี่ยฮะผมใช้แกลบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวัตถุดิบที่เยอะที่สุดนะครับ เป็นส่วนผสมที่เยอะที่สุดนะครับผมเน้นเป็นแกลบตัวนี้แกลบดิบเรานี่แหละนะฮะแต่ว่าถ้าไม่หมักเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นข้อห้ามเด็ดขาดห้ามเอาไปผสมดินถ้ายังไม่หมักนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการหมักให้ด้วยนะฮะผมเดี๋ยวยังไงวิธีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะ ส่วนผสมนะครับในสิ่งที่ผมจะใช้อันดับที่หนึ่งนะฮะจะเป็นตัวนี้ฮอร์โมนนมสดนะครับตัวนี้เห็นไหมครับขาวๆอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าฮิวมัสนะครับจุลินทรีย์ถ้ามันทำการมีตัวนะครับขยายพันธุ์ได้ดีนะครับขยายตัวได้ดีเนี่ยจะมีฮิวมัสนะครับขาวๆอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเนาะยังไม่เคยรู้ ฮิวมัสก็คือขี้ของจุลินทรีย์นั่นเองตัวนี้มีประโยชน์ต่อพืชนะฮะทำพืชโตเร็วเร่งโตนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนนมสด หมักมาแล้วนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยฮะ นี่ขวดนมเพียบเลย <laughs> หมักทิ้งไว้นานแล้วทีนี้ ในฮอร์โมนนมสดจะมีธาตุของไนโตรเจนนะครับไม่ใช่แค่ในฮอร์โมนนมสดนะน้ำหมักปลาน้ำหมักขี้วัวหรือจะเป็นน้ำหมักต่างๆนานานะฮะหลายๆสูตรมีธาตุไนโตรเจนนั่นแหละฮะเราจะเอาธาตุไนโตรเจนจากน้ำหมักพวกนี้ไปใส่ในแกลบของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าทำไมต้องเอาไปนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้อ่าอันนี้ใช้น้ำหมักอะไรก็ได้นะครับที่มีธาตุที่มีสารอาหารเป็นธาตุไนโตรเจนอยู่ ในน้ำหมักตัวนั้นนะครับเอาไปให้กับแกลบแกลบนะครับเอาไปลดในตัวแกลบนะครับอ่านี้ตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองเดี๋ยวไปดูอีกครับ ครับนี่คือผมเตรียมน้ำมาแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำประปาเรานี่แหละครับไม่เป็นไรนะครับน้ำอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับนี่ปั๊บ เสร็จปุ๊บผมจะใช้ตัวนี้ อี เอ็ม อี เอ็ม เพื่ออะไรนะครับเช่นเคยผมทำกับปุ๋ยหมักผมก็ใช้ อี เอ็ม อี เอ็ม คือมีจุลินทรีย์นะครับผมช่วยในการปรับสมดุลในกองปุ๋ยช่วยในการไม่ทำให้ไม่เหม็นเน่าและที่สำคัญมันเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยนั่นก็หมายถึงว่ามันจะไปช่วยย่อยสลายในแกลบของเราได้ด้วยนะครับอันนี้เสริมประสิทธิภาพเข้าไปนะฮะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเพราะจุลินทรีย์ในขี้วัวเยอะอยู่แล้วนะฮะแต่อันนี้คือยังไม่พูดถึงขี้วัวนะไหนพูดถึงเรื่องของน้ำก่อนอ่ะ ใส่ไปเลยครับอันนี้ไม่ต้องมีสูตรตายตัว เหมือนเดิมครับ ใส่เพื่อให้มีแค่นั้นเองนะฮะให้มีจุลินทรีย์เข้าไปนี่ลงไปแค่นี้พอ เสร็จปุ๊บอะไรตามมานะครับเมื่อมีจุลินทรีย์ก็ต้องมีอาหารจุลินทรีย์นั่นก็คือกากน้ำตาลนะครับขาดไม่ได้นะครับ กากน้ำตาลเมื่อเราใส่ไปในน้ำนี้นะครับแล้วเอาน้ำนี้ไปลดนะครับเดี๋ยวสักหน่อยผมจะเอาไอ้ฮอร์โมนนมสดมาใส่ด้วยฮอร์โมนนมสดก็จะมีจุลินทรีย์ด้วยเช่นกันนั่นก็คือพอเราให้กากน้ำตาลไปเนี่ยหนึ่ง อี เอ็ม ก็ได้จุลินทรีย์เอ้ยได้ได้ได้อาหาร ฮอร์โมนนมสดก็ได้อาหาร ขี้วัวนะครับมีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นด้วยก็จะได้อาหารด้วยเช่นกันการขยายพันธุ์ก็จะสูงขึ้นเมื่อขยายพันธุ์สูงขึ้นปริมาณของจุลินทรีย์เยอะขึ้นแกลบของเราก็จะย่อยสลายได้ไวขึ้นนี่นะฮะเป็นเทคนิคนะครับเหมือนกันกับปุ๋ยหมักนะครับไม่ต่างกันมากนะฮะคล้ายๆกัน นี่ก็ใส่เลย ผมจะทำเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะเวลาคนมันจะได้อ่าคนง่ายนะฮะแต่ถ้าเกิดเราลงเป็นก้อนเลยเนี่ยบางทีการคนข้างล่างมันจะคนไม่ค่อยทั่วถึงนะฮะ ก็ทำอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกะเกณฑ์ตายตัวเช่นกันนะครับเพราะว่า อ่าเราใส่ตามที่ความเหมาะสมที่เรามีวัตถุดิบที่เอามาใช้ด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรหรือเปล่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรประมาณนี้ผมก็ใส่ประมาณหนึ่งกิโลก็พอแล้วฮะ แล้ววัตถุดิบไม่ใช่วัสดุวัสดุที่ผมใช้ในการคนคือตัวนี้ ตัวนี้มันก็มีเป็นเป็นเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะเวลากากน้ำตาลที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราคนไปมันจะค่อนข้างที่จะละลายเร็วนะฮะอันนี้จะ เป็นการช่วยให้กากน้ำตาลที่อยู่ก้นเนี่ยละลายเร็วขึ้นนะครับ ผมใช้เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับในการคน อันนี้ปริมาณน้ำมันเยอะครับ การที่ใช้ไม้แบบไม่มีขนขนแบบนี้ไม่มีเส้นๆแบบนี้ มันอาจจะคนไม่ถูกคนไม่อ่าไม่ละลายหมดนะฮะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆฮะ จนเข้ากันเดี๋ยวคนเสร็จปุ๊บก็จะเอา ฮอร์โมนนมสดมาใส่นะฮะก็คือเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของน้ำที่จะเอาไปลดนะครับ นะครับคนแป๊บเดียวน้ำก็เริ่มจะแดงขึ้นมาแล้ว นะครับเพราะว่าไอตัวไม้กวาดเนี่ยมันทำการ คนได้อย่างละเอียดนะค่อนข้างละเอียดนะฮะ นะครับคนกลางคนขอบคนกลางคนขอบก็คนไปเรื่อยๆฮะ โอเคปล่อยให้น้ำวิ่งไปเลย ครับผมจะไปเอานมสดมา ฮอร์โมนนมสดมานะฮะ ได้ฮอร์โมนนมสดมาแล้วนะครับฮอร์โมนนมสดเนี่ยกรองนิดนึงก็จะดีนะครับเพราะว่ามันจะมีฮิวมัสนะครับที่เป็นก้อนอยู่จับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับถ้าไม่กรองเนี่ยเวลาใส่บัวไปลด มันก็จะตันบัวนิดนึงนะฮะก็เลยกรองไว้ก่อนนะฮะ โอเค ถ้าคนแบบตักไปลดเลยไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ไม่ต้องกรองก็ได้แต่ผมใส่บัวไปลดเพราะว่าอันนี้ผมขนน้ำเข้ามาในป่านะครับเพราะว่าผมยังไม่ต่อน้ำเข้ามา ครับก็เลยใช้วิธีการเอาน้ำเข้ามาก็เลยมันทำวิธีนี้เอานะฮะ ถ้าเกิดน้ำอยู่ใกล้ผมก็จับสาดเลยฮะไม่เป็นไรอันนี้น้ำอยู่ไกลนิดนึงครับใส่บัวเดินไปจะสบายกว่านะฮะ พวกนี้ของดีนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่เอาไปใส่ต้นไม้สวยเลยนะฮะสวยเร็วด้วยนะฮะมันเป็นฮิวมัสนะฮะแล้วก็มีกากของนมสดนะครับที่มันจะเป็นก้อนอยู่นะครับ โอเค ผมใส่ฮอร์โมนนมสดไปสิบลิตรนะครับกับน้ำตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับถังตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบลิตร อ่าคือผมต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้แบบกังวลหรือว่ากลัวจะไม่แบบเป็นสูตรเดียวกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเรามองอย่างนี้นะให้มองเป็นภาพรวมก็คือ ถ้าเกิดเรามีไนโตรเจนสูงนะ ไอ้พวกแกลบเนี่ยเวลามันย่อยสลายนะครับมันต้องการไนโตรเจนเพื่อไปย่อยสลายของตัวมันเอง เมื่อเรามีพวกนี้เยอะนะครับมีไนโตรเจนเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะเร่งรัดให้แกลบเนี่ยย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะนี่คือคือสาเหตุที่เรา เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับใส่ฮอร์โมนนมสดเข้าไปอีกถังนึงก็ได้แล้วแต่ความสะดวกแต่ของผมเนี่ยจะหมักอย่างน้อยคือสองเดือน นะครับสองเดือนเนี่ย ธาตุอาหารไนโตรเจนเท่านี้ถือว่าเพียงพอแล้วในการย่อยสลายนะครับผมไม่ได้เร่งรัดมากนะครับส่วนถ้าใครแบบ ไม่ได้ทำแบบอินทรีย์นะแบบยูเรียเนี่ยฮะยูเรียปุ๋ยเม็ดเรานะยูเรียเนี่ย หว่านหรือผสมน้ำไปลดอันนี้เร็วมากนะครับหนึ่งเดือนเอาไปใช้ได้เลยแต่อย่างว่านะฮะของผมเนี่ยจะยึดมั่นเรื่องของอ่าอินทรีย์นะครับออร์แกนิกอย่างเงี้ยคือไม่สามารถไปใช้ของพวกนั้นได้นะครับก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีขี้วัวเข้ามาเสริมด้วยนะครับเสริมเข้าไปผสมเข้าไปในตัวมัน ในขี้วัวก็มีไนโตรเจนเอ่อ ลิ้นพันกันอีกแล้วฮะเหนื่อยฮะ ไนโตรเจนสูงนะครับหนึ่งไนโตรเจนสูงแล้วล่ะในขี้วัวนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่เก่งกาจในเรื่องของการย่อยสลายสูงมากนั่นก็คือทำงานร่วมกันกับระบบที่เราใส่ไปเนี้ยพวกน้ำพวกกากน้ำตาล อี เอ็ม เนี่ยทำงานร่วมกันเยอะๆก็จะทำให้การย่อยสลายของแกลบเราเนี่ยดีขึ้นนะครับเร็วขึ้นด้วยนะอันนี้นี่คือประมาณนี้นะให้เล่าให้ฟังไม่ต้องมาไม่ต้องใส่เหมือนผมเป๊ะๆน้ำหมักปลาน้ำหมักขี้วัวน้ำหมักอะไรก็ได้ที่มีธาตุไนโตรเจนเอามาใส่ได้เลยนะครับแต่อยากให้ใส่กากน้ำตาลไปด้วยเพื่อเป็นการขยายจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มปริมาณประชากรของมันสูงขึ้นจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับประมาณนี้แหละฮะเหมือนกับทำงานนี่แหละถ้าคนเราเยอะงานเราก็จะเสร็จเร็วอ่านี่ ไปประมาณนี้นะ โอเคนี่ได้ละ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปรดเดี๋ยวนี้พอเอาแกบจะเอาแกบเข้าไปก่อนนะฮะ นี่แกบไปนี่ นี่ฮะผมขนมาทิ้งไว้แล้ว ครับแล้วจะเอาไปที่นู่นนู่นครับ ถางดินออกหมดแล้วครับถางหน้าดินออกนะฮะอุ้ยเดี๋ยวนี้ไปให้ดูดินด้วย หน้าดินในป่าทุกครั้งที่ผมพูดผมจะพูดถึงเรื่องหน้าดินในป่าบ่อยเพราะอะไรนี่หน้าดินในป่า ดู ฟ้าเห็นไหมฮะ ล้วนซุยดำนะฮะเนี่ยของดีถ้าใครจะทำผสมดินเนี่ยครับผมแนะนำให้เอาถากเอาหน้าดินในป่าแบบนี้นะครับ เพื่อไปทำดินมันจะดีมากนะครับมันจะมีจุลินทรีย์ท้องถิ่นอยู่ในนี้แล้วด้วยนะฮะมีความโป่งของดินแล้วก็มีความร่วนซุยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ถ้าเกิดอยากทำดินแนะนำนะครับป่าอย่างนี้ ป่าที่ทั่วไปป่าในบ้านเรานะฮะใต้ต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้ไปเอาใบไม้ออกแล้วก็ถากเอาดินของมันมานะฮะ จะได้ดินที่สวยนะครับดินที่ดีมีคุณภาพนะฮะดินที่สมบูรณ์นี่คือบอกไว้ก่อนนะฮะเรื่องของการทำดินเดี๋ยวดินผมจะบอกวิธีการทำอีกรอบนึงอยู่นะครับอันนี้เอาเรื่องแกลบไปก่อน นี่ครับหลังจากที่เอาขึ้นมาไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วนะฮะผมก็จะเอาขี้วัวนะครับโรยก่อนเลยนะครับผมจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก กระสอบนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องซีเรียสเหมือนกันนะฮะเราใช้ในตามวัตถุดิบที่เรามีนะครับไม่ต้องไป fix ว่าต้องตามผมหรือต้องยังไง เอาใส่ขี้วัวเพื่อให้มีไนโตรเจนในตัวแกลบนะครับในการย่อยสลายจะได้เร็วขึ้นนะครับไปร่วมกับทำงานกับพวกน้ำหมักด้วยนะครับจะได้ทำการย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับไม่ต้อง fix ตายตัวอะไรที่เราหาได้ใส่เข้าไปได้เลยจะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ก็ได้นะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในปุ๋ยหมักมีไนโตรเจนนะฮะธาตุอาหารตัว เอ็น นะฮะ ก็จะใส่ขี้วัวเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะน้ำลดลดแล้วก็จะคลุกด้วยนะฮะ คลุกด้วยไม่คลุกไม่ได้นะครับต้องบอกด้วยว่าผมเคยอย่างนี้ความมักง่ายของผมเองผมเอาแกลบมานะฮะมาเยอะแล้วก็ใส่กระสอบไว้ตอนนั้นผมหมักแต่ใส่กระสอบ ผมก็ลดน้ำแต่ข้างบนนะฮะลดอย่างเดียวลดลดลดไปครบหนึ่งเดือนนะครับไปเปิดกระสอบออกกาว่าอ่ะยังไงก็เก่าหมดแล้วแหละอ่าย่อยอ่าทำการหมักครบแล้ว พอมาเทออกเสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าว ตรงใต้มันตรงกลางมันไม่โดนไม่โดนน้ำนะครับเพราะน้ำมันออกข้างอย่างนี้นะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนสำหรับสำหรับคนที่จะทำนะฮะให้คลุกก่อนนะครับคลุกกับน้ำก่อนให้เข้ากันให้ดีก่อนค่อยทำการเข้ากระสอบหรือว่าค่อยทำการหมักเป็นกองขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนี่คือบอกไว้ก่อนนะอันนี้ผมเคยมักง่ายทำ ก็คือเสียเวลาเลยตอนนั้นก็คือต้องไปหมักเพิ่มอีกนะครับ นี่นะฮะ ได้ขี้วัวมาแล้วฮะหน้าตาของขี้วัว วิ่งนะฮะเป็นขี้วัวแห้งนะฮะ ตัวนี้นะครับนอกจากจะมีธาตุไนโตรเจนแล้วนะครับยังมีจุลินทรีย์อยู่เป็นล้านๆตัวจุลินทรีย์พวกนี้เก่งในเรื่องเรื่องของการย่อยสลายโดยตรงเหมาะสำหรับเอามาใส่การหมักนะครับแต่ถ้าถามว่าไม่มีขี้วัวไม่ใส่นี่ได้ไหมมันได้ครับแต่ระยะเวลาในการย่อยสลายมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็คืออาจจะเป็นสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับ หรือถ้าแกลบอยู่อย่างนี้นะครับถ้ามีความชื้นเนี่ยแน่นอนมันย่อยสลายตัวเองได้อยู่แล้วแต่ว่านั่นแหละครับถ้าตามหลักธรรมชาติจริงๆมันจะอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนนะครับมันถึงจะเริ่มเก่าเริ่มอะไรพวกนี้อ่าแต่ทีนี้เราเร่งรัดนะครับเราต้องใช้ เอาขี้วัวใส่นะครับเอาน้ำหมักมาใส่เอาไนโตรเจนมาเพิ่มให้มันมันก็ทำให้การหมักนะครับย่นเวลาเหลือแค่หนึ่งเดือนถึงสองเดือนก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ของผมเนี่ยเป็นหลักของผมเป็นเกณฑ์เลยก็คือผมจะหมักให้ครบสองเดือนก่อนนะครับค่อยจะนำไปใช้เพื่อความสบายใจด้วยแล้วก็เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วที่สำคัญถ้าเราหมักสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปละทีนี้อ้าวแกบเนี่ยเป็นคาร์บอนนะเขาเรียกว่าคาร์บอนเนาะมันจะแข็ง มีความเป็นคาร์บอนอยู่ข้างในเนี่ยฮะถ้าเกิดว่ามันทำการย่อยสลายจนสมบูรณ์ของมันเสร็จแล้วเนี่ยไปอยู่ในดินนะครับจุลินทรีย์ในดินก็จะย่อยสลายมันต่ออีกมันก็จะคายธาตุอาหารที่อยู่ในเปลือกของมันเนี่ยออกมาด้วยนะฮะนี่ประโยชน์อันที่สองนะครับนี่คือแกลบหมักที่ผมบอกแกลบเนี่ยผมบอกเลยแกลบดิบเนี่ยดีมากนะครับหนึ่งดินร่วนซุยนะครับทำให้ดินร่วนซุย ดินระบายน้ำได้ดีและแถมยังกักเขาเรียกว่าตึงไนโตรเจนหรือตึงตึงธาตุอาหารไว้ในตัวของมันได้ด้วยนะครับเวลาเราลดน้ำหมักเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ไหลทิ้งไปหมดนะฮะมันจะกักไว้ในตัวเม็ดของมันนะครับกักไว้ตึงไว้เพื่อให้พืชของเราได้กินในตลอดเวลานะครับไม่เสียทิ้งนี่คือข้อดีของแกลบนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อน ผมเลยใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับในการปลูกอะไรก็ช่างนะครับส่วนใหญ่เขาก็ใช้นะครับแกลบดิบเป็นหลักแต่บางคนยังไม่เข้าใจเรื่องของการหมักหรือการอะไรพวกนี้ ก็เอาไปเอาไปใส่ปุ๊บอ้าวเหลืองสองแคแกนนะครับไม่โตอยู่อย่างนั้นนี่คือสาเหตุจากแกลบได้ด้วยเช่นกันนะฮะอันต้องระวังให้มากเลยนะฮะประมาณนี้นะครับดีก็ดีดีโคตรๆนะครับแต่เสียก็เสียโคตรๆด้วยเช่นกันอันนี้ระวังดีๆนะฮะ ให้ดูตัวนี้นิดนึงครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะอ่าโอเค เห็นลาขาวๆไหมฮะ วัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบ ตัวไหนที่เราเอามานะฮะถ้าเกิดเจอความชื้นแล้วมีราขาวขึ้น วัตถุดิบตัวนั้นมีไนโตรเจนอยู่ค่อนข้างสูงนี่ครับดูตัวอย่าง เราจะรู้เลยฮะยิ่งถ้าเป็นใบไม้ในป่านี้เราไปรื้อขึ้นจะเห็นราขาวนั่นคือไนโตรเจนนะเห็นไหม นี่คือธาตุที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตโดยตรงนะครับเร่งใบเร่งต้นนะฮะ นี่ในขี้วัวก็เลยบอกว่าในขี้วัวมีไนโตรเจนเห็นไหมครับขาวๆอ่านี่คือเหตุผลที่เอาขี้วัวมาร่วมด้วยในการใช้การย่อยสลายนะครับ เพราะว่าแกลบต้องการไนโตรเจนค่อนข้างสูงในการย่อยสลายตัวเองนะฮะ โอเคจากนี้ก็เอาน้ำหมักมาลดนะครับน้ำหมักมาลดให้หมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วขึ้นกองอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ อันนี้คือลดเยอะๆไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะขังมันจะน้ำเกินไม่มีปัญหาเพราะว่าแกลบคือวัสดุที่น้ำไหลออกได้ง่ายระบายน้ำได้ดีนะฮะ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปอะไรนี้ไม่เหมือนการทำปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมักเราต้องมีกฎเกณฑ์เรื่องของน้ำแต่แกลบไม่ต้องห่วงครับถ้าลดเกินไปน้ำก็ไหลทิ้งเองไม่ต้องห่วงลดได้เต็มที่เลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเราลดน้ำเยอะไปอย่างเงี้ยมันก็จะไหลทิ้งของมันนะฮะไม่ต้องไปกังวลนะครับการหมักแกลบไม่ต้องไปกังวลเรื่องความชื้นเหมือนกับการทำปุ๋ยหมักนะฮะนี่ก็จะลดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่เอาให้ดูนะครับโอเค โอเคครับรดน้ำรอบแรกนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อไปผมก็จะทำการคลุกอีกรอบนึงแล้วก็จะรดน้ำอีกรอบนึงด้วยเช่นกันนะครับผมในการทำนะครับผมทำปริมาณเยอะมันจะค่อนข้างยุ่งยากและค่อนข้างเหนื่อยนะฮะ ถ้าเกิดเราทำไม่เยอะก็ทำในกระบะปูน หรือผสมในที่ที่ไม่เยอะมันก็จะไม่ทำหลายขั้นตอนแบบนี้นะฮะมันจะทำง่ายกว่านี้นะฮะแต่ทีนี้ต้องบอกด้วยว่านักปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเป็นแบบคนจะเพิ่งมาปลูกอะไรพวกนี้นะ ถ้าจะหมักแกลบผมแนะนำให้หมักเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าผมเจอปัญหาประจำก็คือ ต้องการอ่ะปลูกแค่นี้เองแปลงแค่นี้ใช้แกลบแค่นี้ก็พอละเผื่อนิดหน่อยนะฮะแต่พอเราปลูกผักขึ้นมาแล้วมันสวยแล้วอยากขยาย หันมาหาแกลบอ้าวแกลบหมดก็ต้องมาหมักอีกเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยเสียเวลาไปเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแกลบมันมีราคาที่ถูกนะครับถ้าเราหาได้เยอะก็ทำไว้เยอะๆเลยทำทิ้งไว้เลยฮะสำหรับใครที่คิดจะปลูกนะฮะอันนี้แนะนำเป็น เป็นความ เป็นความสะเพร่าของผมเองที่ที่คิดว่าไม่ได้ใช้เยอะนะครับแต่พอปลูกเข้าจริงๆแล้วอ้าวพอจะเพิ่มแปลงมาหน่อยก็ต้องอาศัยแกลบแล้วเป็นเป็นหลักนะครับก็ไม่มีแกลบก็ต้องมารอหมักอีกเสียเวลาอีกนานนะฮะแนะนำเฉยๆนะอันนี้ไม่ได้มีเทคนิคนะฮะแค่นี้เองนะฮะ นี่ที่ผมบอกว่าทำไมถึงรดน้ำแล้วน้ำไม่เข้าไปถึงขอแกบในกระสอบที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะฮะ ไม่เปียกเลยนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องคลุกก่อนนะครับคลุกอีก ลดไปคลุกไปนะครับจนกว่ามันจะรู้สึกว่ามันชุ่มทุกทุกเม็ดนะครับ เราต้องให้น้ำมันโดนทุกเม็ดนะครับมันถึงจะทำการย่อยสลายได้ดีนะฮะ โอเคต่อเลยครับ หลังจากรดน้ำรอบสองไปนะฮะผมก็จะคลุกอีกรอบนึงนะครับ คลุกแล้วก็รดน้ำอีกรอบนึงนะครับ รดน้ำรอบนี้รอบสุดท้ายนะฮะ แล้วก็จะตั้งกองใหม่เลยฮะ อันนี้คือสีทำนี้ก็คือพยายามคลุกให้มันเข้ากันกับขี้วัวด้วยฮะแล้วก็ให้น้ำมันไปทั่วถึงนะครับ อ่ารดน้ำครั้งที่สามเสร็จแล้วนะครับผมก็จะดึงกองลงนะครับให้กระจายตัวนะครับแล้วก็จะขึ้นกองอีกรอบนึงนะครับนั่นก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะอันนี้ก็จะดึงกองลงไปเลย ที่จริงถ้าเราทำแบบน้อยไม่ไม่ยากขนาดนี้นะอันนี้ทำเยอะฮะ เพื่อจะมันเข้าคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับให้คำนึงเลยนะครับว่าแกบเนี่ยรดน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าไปหา มันไม่ค่อยซึมหากันนะครับมันจะไหลทิ้งไปทางอื่นนะฮะเราต้องพยายามคลุกเขาก่อนนะครับก่อนทำการหมักนะฮะไม่งั้นมันจะไม่ไม่ผสมกัน นะครับน้ำไม่โดนทุกเม็ดไม่โดนทุกตัวพอไม่โดนทุกตัวนั่นก็คือการย่อยสลายไม่สมบูรณ์สุดท้ายแล้วเอาไปใส่ต้นไม้ก็ยังเหลืองเหมือนเดิมนั่นนะฮะ เพื่อให้อ่าเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ บางทีมันมันมันอาจจะมีความชื้นครบพอเนี่ยมันก็จะย่อยสลายกันไปเองนะฮะแต่ถ้าไม่พอมันย่อยแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ฮะแล้วผมจะตั้งกองมาตรงนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ ขั้นตอนนี้ก็พยายามที่จะ ทำให้มันกระเด็นกระเด็นนิดนึงฮะ เพื่อเป็นการคลุกกับขี้วัวอีกรอบนึงด้วยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการหมักแกลบนะฮะแกลบดิบเรานี่เองนะครับผมแกลบหมักแกลบเก่ามันอยู่ในในความหมายเดียวกันก็คือหมักเพื่อให้เก่านั่นเองนะครับผมแต่ตามวิถีธรรมชาติหรือตามระบบนิเวศเนี่ยแกลบเนี่ยกว่ามันจะเก่าได้เนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมเราก็เลยจำเป็นต้องเอาขี้วัวมาใส่เอาน้ำหมักที่มีไนโตรเจนมาใส่นะครับไนโตรเจนคือธาตุอาหารที่พืชต้องการในการเร่งการเจริญเติบโตนะฮะอันนี้จำไว้เลยนะฮะสำหรับมือใหม่นะส่วนใหญ่คนที่ปลูกคือรู้อยู่แล้ว เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็คือมันเป็นธาตุที่ไปเร่งใบเร่งต้นนะครับเร่งลำต้นเพื่อให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีทีนี้พอเราเอาแกลบที่ยังไม่ผ่านการหมักยังไม่เก่าอย่างเงี้ยไปใส่กับต้นไม้ พอไปถึงดินเสร็จปุ๊บมันต้องการย่อยสลายตัวเองมันก็จะไปดึงเอาธาตุไนโตรเจนที่อยู่ในดินของเราเนี่ยมาย่อยสลายตัวเอง ทีนี้พอดึงมาเสร็จปุ๊บพืชก็ไม่มีไม่มีเหลือกินพืชมันก็ไม่โตมันก็จะแคระแกร็นอยู่อย่างนั้นนะครับนี่คือที่ไปที่มาของคำว่าแกลบดึงไนโตรเจนไปใช้ในการย่อยสลายตัวเองนะครับ คนก็เลยเจอปัญหาเรื่องของการเอาปลูกแล้วมันไม่โตนะครับแกลบใหม่เอาไปใส่ ตอนแรกคือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับช่วงที่ผมฝึกปลูกแรกๆแต่หลังๆมาก็เลยเริ่มเริ่มรู้ก็เลยเริ่มมาทำนะครับ ที่จริงในในการทำแบบผมเนี่ยมันมันค่อนข้างเหนื่อยนะมันเยอะนะฮะเราทำไม่เยอะเราก็ใส่กระสอบได้นะครับในกระสอบหมักในกระสอบดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไร มันมันเก็บความชื้นได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะครับในในกระสอบแล้วก็มีการพลิกกอง พลิกกระสอบได้ด้วยนะครับในการเพื่อให้ออกซิเจนไหลเวียนเข้าไปในระบบ กองมันนะฮะก็จะทำให้การย่อยสลายดีขึ้นส่วนของผมเองนะฮะแบบนี้ทุกอาทิตย์นะครับผมจะมาพรมน้ำข้างบนนะครับเพื่อไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะฮะแล้วพอครบหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะพลิกกองก็คืออ่าลื้อลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับรดน้ำเหมือนเดิม ก็คือหมักครบสองเดือนผมถึงจะนำไปใช้นะฮะส่วนถ้าใครนะฮะอ่ามีขี้วัวเยอะมีน้ำหมักเยอะก็ลดเยอะได้เลยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่ามันยิ่งเรามีธาตุไนโตรเจนสูงเท่าไหร่เนี่ย ตัวแกลบเนี่ยมันก็จะทำการย่อยสลายตัวเองได้เร็วขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ เขาก็เลยอีกแบบนึงคือแบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือ ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็คือปุ๋ยยูเรียเรานั่นเองนะครับปุ๋ยขาวๆนะฮะ ถ้าเอามาใส่ผสมน้ำลดเลยเนี่ยอันนี้ดีแป๊บเดียวนะครับมันจะย่อยสลายได้เร็วกก็อย่างเท้าความไปอีกก็คือนั่นแหละเราทำแบบอินทรีย์เราทำแบบออร์แกนิกนะครับเราจะไม่เอาปัจจัยพวกนั้นเข้ามาเราก็ทำในรูปแบบของอินทรีย์รูปแบบของระบบนิเวศธรรมชาตินะครับเราก็แค่ช่วยธรรมชาติทำงานได้เร็วขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าอันนี้เราไม่ได้ฝืนธรรมชาตินะครับเพียงแต่เรา หาอะไรพวกนี้มาช่วยให้มันย่อยสลายตัวเองได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ แต่ถ้าไม่มีขี้วัวไม่มีน้ำหมักไม่มีกากน้ำตาลไม่มี อี เอ็ม ย่อยไหมย่อยเก่าด้วยเช่นกันแต่ว่ามันใช้เวลานานนั้นอย่างที่บอกครับก็อาจจะเป็นสี่เดือนห้าเดือนหรือจะเป็นหกเดือนก็มีถ้าความชื้นเพียงพอมันก็จะประมาณ สี่ห้า เดือนก็เริ่มเก่าแล้วนะครับเก่าดีนะอันนี้คือเก่าแบบดีๆแต่ถ้าเกิดว่าสักสามเดือนสองเดือนเนี่ยเก่าไหมเก่าเหมือนกันแต่มันจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะฮะ ก็เลยว่าอ่ะแบบนี้ดีกว่าเรามาหมักรวมกันด้วยธาตุอาหารไนโตรเจนเพิ่มให้มันเพื่อให้มันได้ย่อยสลายตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับประมาณนี้นะฮะอ่าอันนี้ก็จะจบแล้วครับหลังจากตรงนี้นะฮะผมก็จะเอานี่ เอาผ้าผ้าตัวนี้คลุมไว้นะครับไม่ให้โดนฝนทำไมถึงมันโดนฝนไม่ได้ก็น้ำหมักที่เราลดลงไปมันมีธาตุไนโตรเจนนะครับถ้าฝนโดนเยอะๆมันชะล้างออกไปนะครับธาตุไนโตรเจนจะหายไปนะครับอันนี้ก็เลยจะคลุมไว้ด้วยนะครับแค่นั้นเองนะฮะทีนี้ไม่มีอะไรแล้ว จะคลุมไว้ ไม่ไหวนะครับหมดแรงนะครับก็จะกลับบ้านแล้วตอนนี้อยู่ในป่านะครับตอนนี้ห้าโมงจะหกโมงแล้วมืดแล้วนะครับ ต้องบอกอีกอย่างด้วยครับก็คือ สูตรที่ผมทำสลัดเนี่ยผมใช้แกลบค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรนะผมใช้แกลบค่อนข้างเยอะแกลบในข้อดีก็คือหนึ่งแหละระบายน้ำได้ดีแล้วทำงานคู่กันสองอย่างก็คือ ระบายน้ำได้ดีเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ให้น้ำ แห้งด้วยนะครับเห็นไหมฮะระบายน้ำทิ้งได้นะครับน้ำเกินระบายทิ้งแล้วก็เก็บกักไว้ในในส่วนที่พอเหมาะกับต้นพืชนี่คือข้อดีของแกลบตัวนี้ผมก็เลยใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ในสูตรดินของผมก็คือตัวนี้ก็คือสองส่วน นะครับดินหนึ่งตัวนี้สองนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวอีกหนึ่งนี่คือสูตรวิธีการทำดินของผมนะฮะอ่านี่คือบอกบอกบอกไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการทำดินก็ย้อนไปดูในคลิปแรกๆของผมได้นะครับมีวิธีบอกไว้อยู่นะครับแล้วก็ไปดูผลของอ่าวิธีการอะไรพวกนี้ต่างๆนานาที่ผมทำไว้ก็ไปดูได้นะฮะอันนี้ผมจะบอกแล้วผมก็ทำคลิปเพิ่มเติมไปอีกนะครับหลายๆอย่างที่ที่มีคนถามผมเข้ามาผมก็จะทำคลิปให้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ หมดแล้วฮะไม่มีอะไรแล้วฮะหมดแรงด้วยนะ ก็สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม